ในสงครามยุคใหม่ โดรนไม่ใช่แค่ของเล่นบินได้ แต่คืออาวุธที่เปลี่ยนเกมการรบไปอย่างสิ้นเชิง
โดรนทางทหารมีหลายประเภท ตั้งแต่โดรนลาดตระเวนที่บินสูงกว่า 18,000 เมตร ไปจนถึงโดรนโจมตีที่บรรทุกระเบิดหนักกว่า 1,700 กิโลกรัม
สิ่งที่ทำให้โดรนทรงพลังจริง ๆ คือความแม่นยำของการวัดพิกัด GPS สมัยใหม่คลาดเคลื่อนเพียง 3-5 เมตร และบางรุ่นแม่นยำระดับเซนติเมตรเลยทีเดียว
แล้วเราจะรับมือยังไง ใช้เรดาร์ตรวจจับ ระบบ jamming รบกวนสัญญาณ เลเซอร์กำลังสูงทำลายวงจรไฟฟ้า หรือแม้แต่โดรนสกัดกั้น
ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าการวัดที่แม่นยำคือหัวใจของสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือการป้องกัน สงครามด้วยโดรนคือสงครามด้วยตัวเลขและวิทยาศาสตร์